มีการทุจริต และมันอาจจะทำให้เกิดการจัดการสอบครั้งนี้เป็นโมฆะ
ครับ
มันก็จะเกิดความเสียหายต่อทั้งงบประมาณแผ่นดินต่อทั้งเด็กทั้งต่างๆที่กำลังจะมาสอบมาอะไรต่างๆลูกหลานผมก็เดือดร้อนด้วย นี่คือความจำเป็นที่ต้องมาออกสื่อครั้งนี้
กรณีที่มีการสอบในส่วนของ ข้าราชการระดับบุคคลทั่วๆไปเนี่ยเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นของกรมการปกครองครับซึ่งจะมีการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ถึงนี้มีการจ้างเหมานะฮะสถานศึกษาในการจัดสอบแต่ พบพิรุธครับ ในการจ้างเหมานั้นเองเนี่ยมีผู้เข้าประกวดที่ทราบข้อมูลมามีเพียงสองรายแล้วก็ไม่เป็นตามกฎระเบียบกติกาหลากหลายมากมายเลยที่ข้อมูลที่เราได้รับมาและมีการร้องเรียนผ่านรายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง สิบสามสยามไทยวันนี้ผมก็เลยเรียนเชิญนะฮะผู้ที่รู้ข้อมูลนะฮะเรื่องการจ้างเหมาสอบรายการ ของการกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาให้ข้อมูลท่านบอกว่าท่านมีข้อมูลในเรื่องที่จะสอบไปติดหลายอย่างเลยพบข้อพิรุธข้อสงสัยหลายอย่างที่จะมาแฉและมาชี้แจงผ่านรายการข่าวชัดประเด็นจริงก่อนที่จะไปร้องเรียนกับหน่วยงานต้นสังกัดให้ดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นและเป็นธรรมของ องค์กรต่างๆรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่จะส่งบุตรหลานเข้าสอบเองจะไม่ได้ฝ่าวนั่นเองพิรุธที่เจอเนี่ยหลากหลายมากมายเลยมีทั้งทั้งกระบวนการที่ประกาศไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี ที โอ อาร์ รวมไปถึงผู้ที่จะเสนอตัวเนี่ยเข้าในการเข้าโครงการนี้เองเนี่ย ก็มีแค่สององค์กรหรือสองหน่วยงานเองมันเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังครับ
เพิ่มเติมว่าอย่างนี้ที่มัน พิเศษก็ขึ้นมาจากประกาศสองฉบับแรก
อืม
ฉบับนี้เนี่ย ปรากฏว่า มีระบุว่าใช้คำว่า ผู้ได้รับการคัดเลือก
ผู้ได้รับการคัดเลือก ไม่ใช่ผู้เสนอราคาเหรอ
นี่คือแสดงว่าการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนี้ไม่ใช่การประกวดราคาปกติ
อืม
เป็นการใช้วิธีคัดเลือก
เฉพาะเจาะจงเหรอหรือว่ายังไงครับ
ผมยืนยันว่า งานนี้ไม่มีการประกาศงานในเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง
อ้าว
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้ ใครจัดซื้อจัดจ้างไปผมยืนยันว่าติดคุก
อันนี้งานเข้านะฮะงานเข้ากรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะใครเซ็นไปฮะ เสียงของพี่น้องประชาชนก็วานในส่วนของสื่อมวลชนด้วยนะครับในวันจันทร์ที่ถึงนี้เองนะฮะท่านทนายเองก็จะไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีนะฮะกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้มีการตรวจสอบโครงการดังกล่าวซึ่งเชื่อว่าโครงการดังกล่าวเองเนี่ยอาจจะไม่โปร่งใสเพราะว่าจากข้อมูลหลักฐานที่ปรากฏไม่ว่าจะทางเว็บไซต์ของกรมการส่งเสริมเองหรือแม้กระทั่ง ที โอ อาร์ ก็ไม่ปรากฏ ที โอ อาร์ นะฮะไม่ปรากฏ ที โอ อาร์ ในเว็บไซต์ รวมไปถึง ต่างๆผลการประกาศต่างๆก็ไม่ทราบ แล้วก็มหาลัยต่างๆเองที่เป็นมหาลัยของภาครัฐที่มีสิทธิ์ที่จะได้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้ในเรื่องของอ่าการ อาสอบหรือว่าประมูลงานในเรื่องของตรงนี้ในการสอบข้าราชการบุคคลก็เป็นข้าราชการเนี่ยก็ไม่ทราบด้วยเหมือนกันเชื่อว่าหลายๆมหาลัยได้ยื่นหนังสือผ่านรายการข่าวชัดประเด็นจริงเหมือนกันว่าไม่ทราบข้อมูลเรื่องนี้มาก่อนเลยเพิ่งมาทราบว่าเขาประกาศงานว่ามีผู้ได้รับการประมูลแล้ว ซึ่งราคาประมูลก็ห่างกันแค่ สามแสน บาท แล้วก็มีข้อบ่งชี้หลายๆอย่างที่ จะมองได้ว่า เข้าใจได้ว่าสอบไปในทางทุจริตก็อยากให้หน่วยทางหน่วยงานนะที่มีส่วนรับผิดชอบโดยตรงไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวง มหาดไทยนะฮะอธิบดีนะกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะรวมไปถึงปปชเองเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักเลยถ้าเกิดว่ามีการจัดสอบที่ผิดไปก็สูญเสียงบประมาณของแผ่นดินรวมไปถึงพี่น้องประชาชนเองนักศึกษานิสิตนักศึกษาเองก็ขาดโอกาสนะฮะที่จะได้เป็นข้าราชการนะฮะนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงเองก็จะมานำเสนอเรื่องนี้นะครับก็วันที่ยี่สิบสอง นะฮะวันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับก็เรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับไปร่วมทำข่าวที่กระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทางทนายเองก็จะไปเตรียมยื่นหนังสือซึ่งจะไปเวลาตอนไหนครับเวลาเก้านาฬิกา
ครับ
ก็ไปเจอกันที่นั่นเวลาเปิดทำการนะครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok